เป็นที่บุกรุกอยู่ริมทางรถไฟจ้ะน้ำไฟเราต่อเองเราเดินสายเองตอนนี้ไฟ9บาทแต่เขาจะขึ้น3บาทเป็น12บาทน้ำก็จาก16เป็น32ต่อยูนิตนึง ได้น้องหญิงช่วยเขาบอกอยู่ว่าเขาทำงานยังไงก็ได้แต่ขอเขาได้เรียนเรียนจบมาส่งน้องให้จบก็พอ
ถ้าสมมติไม่มีอาชีพอย่างที่หนูทำกันนี่พี่หนูคิดว่ามันจะเป็นไง
ขยะมันก็ล้นอ่ะเพราะว่าอย่างไอ้พวกเนี้ยถ้าไม่มีโรงหลอมเขาก็ไปทำลายไม่ได้อยู่แล้ว
ถ้าไม่มีอาชีพอย่างเงี้ยก็คือมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่มีคนมาเก็บแล้วก็ไปขายแล้วก็นำไปรีไซเคิลแล้วก็กลับมาใช้ใหม่
รายได้ตอนนี้ไม่แน่นอนก็มีแค่ขายของเก่ามือสองที่รับจากมูลนิธิไปแล้วก็ไปหาของจากข้างนอกมาก็ได้นิดหน่อยวันหนึ่ง300กว่าตอนนี้300 400กว่าสูงสุดก็อยู่ที่500ถ้าได้ของน้อยเราก็ขายได้บางวัน200ยังมี รายจ่ายก็ส่งหนี้รายวันเขาวันละ 1,800 แล้วก็ ถ้าโรงเรียนเปิดก็จ่ายโรงเรียน60อีกคนนึง120ทิ้งไว้บ้าน100นึงมั่งแล้วเราก็ไปหาข้างนอกเอาตอนเย็นกับข้าวกับนมประมาณ200ใช้จ่ายต่อวันนะตอนนี้ประมาณ600 700สูงสุด ลำบากมากอย่างวันนี้เราหามาได้ปุ๊บ พอดีส่งเลยเป๊ะเลยพอดีเลยไม่เหลือกินเลยเราต้องส่งและเช้าค่อยว่ากันใหม่ อย่างเรามองแล้ววันนี้เรามีนั่นนิดนึงมีอันนี้หน่อยนึงเก็บไปขายพอทำทุนถ้าลูกไม่ได้ไปโรงเรียนนะ แต่ถ้าลูกไปโรงเรียนก็จะไปกู้เขามา วิ่งบนถนนเขาชนเราหนีก็มี ชนแบบไม่จ่ายเงินก็มี เบรกหลุดชนเขาเสียตังค์ก็มี หาของเก่ามันเสี่ยงทุกอย่าง ปีเนียม38ถ้าเหล็กหนาก็ได้7บาทแต่ถ้าเหล็กบางแบบนี้ก็โล5บาททองเหลือง100นึงทองแดง130ถึง145บาทตะกั่วโลละ45บาท คิดว่าจนนะถ้าไม่จนถามว่าเราจะไปกู้เงินเขาปะ เราไม่มีตังค์จะทำอะไรก็ไม่ได้ เช้ามาตื่นมาส่งลูกส่งกลับมาเสร็จปุ๊บหนูก็รีบไปออกของถ้าเกิดเราได้ของมาแกะเราก็กลับเร็วกลับมาเสร็จก็มาทำกับข้าวทำข้าวเสร็จจับลูกอาบน้ำ นอน มันเหนื่อยอ่ะบางครั้งมันเหนื่อยสุดๆ เราอยากเก็บแต่บางครั้งเราเก็บไม่ได้คือเจ้าหนี้มาเราก็ต้องให้ไปแต่ว่าการที่เราหมดหนี้มันยากยากมาก สักวันมันก็ต้องมีเป็นของเรามั่งแหละ คิดแบบว่าคิดสู้อ่ะไม่ได้คิดถอยอ่ะ